วันนี้อาจจะขออภัยขอพูดแบบแปลกๆนะแบบเหมือนไม่ได้พูดนาน <laughs> มันไม่ได้พูดนานมากเลย คือยังทำเสียงบ้าๆบอได้อีกอะอยู่ดิ <laughs> เจริญพรมากเลยตัวเองจะหลับตาทำไมตึ๊ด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 ยังไงโอ้ได้อีกนะฮะโอเคจัดไปโอเคกดดูสวัสดีฮะ <laughs> สวัสดีเราเองยังบ้าได้อีกอะดูดิ นะฮะโอเค ติดเลี้ยวขวาทำเลี้ยวซ้ายทำไม โอเคสวัสดี user ท่านวันนี้มาเล่นแบบ parkour แล้วผมจะไป บ้าๆเหมือนเดิมเย่ บ้าๆเหมือนเดิมเย่ด้วยนะโอเคก็วันนี้มาเล่น map the ไม่ใช่ the ดิไม่มี the เลย BLOCKRUNNER นะผม BLOCKRUNNER นะผมไม่ใช่มี the เลยไม่มี the ข้างหน้าเลยดิบอก the ได้ไงก็ by the King Tom นะผมโอ King Tom โอเคตัว M ก็ทอมนั่นแหละนะฮะโอเคมาทำอะไรได้ the effect block อ่านในกดแล้วกันนะฮะอันไหนที่ไม่จำเป็นอ่านผมก็ไม่ข้ามไปเลยกันนะฮะโอเคก็วันนี้มาเล่น เอากดที่หนึ่งก็ play in single player นะผมก็เล่นหมด single นะผมโอเคอันที่สองก็น่าจะแบบอ๋อ toggle ก็ประมาณว่าคำสั่งใช่ไหมเอานะอ๋อคำสั่งครับคำสั่งพวกน่าจะเป็นพวกฝนนะฮะแบบไม่ให้ฝนตกหรือประมาณนี้ป่ะหรือยังไงจำไม่ได้เหมือนกันว่าคำสั่งนี้ใช้เพื่ออะไรนะฮะอันนี้ก็ don't cheat or skip part นะผมก็ประมาณว่าห้ามโกงนะฮะ ห้ามโกงและห้ามข้ามของนะผมโอเคอันเนี้ยข้ามของนี่หมายถึงอะไรเดี๋ยวไปดูในด่านแล้วกันครับผมก็สี่นะผม don't let the home map is take it take it take it โอเคก็ประมาณว่า don't let กันประมาณว่าคุณโกรธประมาณนี้ป่ะคุณหงิดประมาณนี้ <laughs> น่าจะใช่นะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคก็อันที่ห้าก็ไม่ต้องอ่านแล้วนะ <laughs> อันนี้ have fun ให้เล่นสนุกนะผมอันที่หกโอเคแล้วก็ โอเคเหยียบเงี้ยได้ไหมอ๋อ jump boost อ๋อ the effect block โอเค the effect block ครับผมก็จัดอันบล็อกจัดอันบล็อกก็ประมาณว่าเหมือนเดิมนะฮะบล็อกธรรมดาผม finish line ก็ประมาณว่าเส้นชัยนะผมโอเคอันนั้น clear all effect ก็ไม่จะล้างเอฟเฟกให้นะผมอย่างเช่นประมาณนั้นผมมี jump boost 2นะฮะเหยียบปุ๊บ jump boost 2หายนะแล้วไปเหยียบใหม่อีกรอบ ได้กลับมาแล้ว <laughs> โอเค แล้วนี่ก็ monkey bar look up to use เหรอ look up to use ประมาณ look up แล้ว monkey bar ลิงเหรอ ลิง look up ก็ประมาณว่าถ้าเข้าใจของมันครับคำว่า up นะฮะ look up to use ก็ใช้ใช่ป่ะน่าจะเงยเอาเมาส์ขึ้นข้างบนแล้วก็ใช้นะฮะ โอเค teleport up ก็ขึ้นไป 5 บล็อกนะครับผม โอเค jump boost ก็น่าจะสูงกว่านี้นะฮะ โอเค Q แดงสีเขียวเอ้สีแดง Q นะผมนี่ checkpoint สีเหลือง speed teleport อ๋อ down อันนี้อ่าฮะ อันนี้ก็วอกาโดวอกาโดวอกาเดนวอกาโดประมาณว่ากำแพงอะกำแพงร่อนเครื่องร่อนเครื่องร่อนกำแพงหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวแปลผิดแปลถูกขอไปด้วยแล้วกัน โอเค ก็ประมาณอันนี้อะไร notcher notcher ก็มึนนะผมก็อันนี้ก็ blindness ก็ตาบอดตามปกติที่ทุก map ที่ถ้ามีบล็อกพวกนี้ต้องมีฮะนะฮะพวกเอฟเฟกต์นะก็wither ก็ประมาณว่าเจ็บที่เป็นหัวใจสีดำอะฮะที่แบบเป็นของ skeleton ที่อยู่ในนรกอะตัวสีดำๆแล้วมาตีเราแล้วหลอดเลือดจากสีแดงจะกลายเป็นสีดำนะฮะแล้วลดไปเรื่อยๆนะฮะอย่างประมาณนั้นเลยนะฮะทำไมวันนี้พูดเร็วจังเลยนะทำไมต้องทำเสียงด้วยฮะก็ไม่รู้จะถึง โอเคสตาร์ทนะผมอันนี้ก็ not state on the stone pressure plate อ่ะคุณยังไม่หยิบ pressure plate ถ้าไปก็ YouTuber เจ๋ง อันนี้ก็ not ใช่ไหม โอเคไป นี่ก็ welcome to BLOCKRUNNER ครับผมก็ teleport to level 1นะครับผม level 1 level 1 แล้วก็ jump boost โอเค จัดไปวันนี้ก็เมื่อวันที่ไม่ได้ลงคลิปขออภัยด้วยเพราะมีธุระนิดหน่อยเดี๋ยวใจเย็น โอ้โห แป๊บนึง ถ้า speed ไม่มีบอกด้วยว่าเร็วเท่าไหร่ oh my god checkpoint แล้วครับผม โอเค โอ้ speed มา speed มา speed มา ต้องหมุน หมุนเมาส์นิดนึง ไม่เล่นไมค์ครับนานขออภัยด้วยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวเคลียร์กัน มองทางกัน โอเคบล็อกนี้ up ไปข้างบน up ไปข้างบนใช่ไหม สีน้ำตาล up ไปข้างล่างนะฮะ โอเค up ไปข้างล่างก็ต้องพูดว่า down ดิ up มันขึ้น นะฮะ แป๊บนึงเก่งกัน คือไม่ โอ้ย แล้วก็ขึ้น โอ้ checkpoint ด้วย มีแดงเต็มเลยฮะ โอ้ย ทีแรกก็เอาเลยเหรอ <laughs> ทีแรกเอาเลยเหรอสองรอบแล้ว ตรงที่เดิมด้วย โอ้ตรงที่สามด้วย ที่เดิมอีก เจริญพรอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยพวก ผ่านแล้ว โอเค เฮ้ย ดาวลงล่าง อุ้ย checkpoint อุ้ย คิวแกเมื่อกี้คือแบบติดกันแบบนั่นแหละฮะเหมือนเดิมเลย เดี๋ยว โอ้หาเรื่องไปตายข้างล่างครับ <laughs> เจริญมากเลย โอเค แล้วเนี่ยอะไร อ๋อ มึนนะฮะ อุ้ย โอเค let's go level 2ครับผม teleport to level 2นะผม โอเคมีอะไรบ้างเนี่ยทำแป๊บนึงโอ้อ๋อ อันนี้ up ขึ้น อันนี้ก็ลงข้างล่าง อ๋อ ลืม สีน้ำตาลนะฮะ สีน้ำตาลอ่อนกับสีม่วงใช่ไหมอือฮึสีม่วง อันนี้ก็ jump boost อันนี้อะไร clear effect อ๋อ อันนี้ก็ checkpoint โอเค ที่จริงลัดไปได้เลยใช่ไหมแล้วนะ อ๋อ ลัดไม่ได้ครับ ติด <laughs> จะหาเรื่องลัดซะหน่อยแล้วรู้แล้วทำไมเขาบอกว่าห้ามข้ามบล็อก ก็ประมาณว่าข้ามบล็อกจริงๆอ่ะกั้นให้อย่างนี้ ก็ไม่ต้องอะไรแล้วแหละ นะฮะ อุ้ยอุ้ย speed ลืมได้ไงเนี่ย speed โอเค เฮ้ยเออเออ oh my god กระจกคือตัวที่แบบทำให้เรา warp กลับมาใช่ไหมโอ้โห แต่สีแดงนี่คิวจริงๆใช่ไหมทำไมสีมันเปลี่ยนไปหรือยังไง ก็พระอาทิตย์ค้างอยู่ที่เดิมนี่ พระอาทิตย์ค้างอยู่ที่เดิม เนี่ยพระอาทิตย์ค้างอยู่ที่เดิม เมื่อกี้ผมเห็นเมฆเป็นสีส้มนะ เฉยเลย oh my god oh my god oh my god เฮ้ย สี เนี่ย ดูดูดู what อ๋อ พื้นที่ดิ พื้นที่ตรงแถวข้างล่างมันไม่เหมือนกันนะฮะ โอเค checkpoint แล้วฮะ โอเค อันนี้แหละ อ๋อ clear effect เลยวะจำไม่ได้ <laughs> clear effect มั้ง what อันนี้ก็ดาวไปข้างล่างโอเคจัดไปอย่างแจมอันนี้ก็ขึ้นข้างบนแล้วนี่ checkpoint แล้วนะฮะโอเค ผมว่าข้ามไม่ได้เหมือนกันแหละตรงเนี้ย <laughs> เหมือนกันเมื่อกี้จะข้ามซะเลยไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็4บล็อกเหรอ โอ้ my god เฮ้ออุ้ยถึงด้วยเจริญเย้ เจริญมาก you know อะไรครับ จำวุฒข้ามกินขวาน <laughs> จะพูดผิดจะพูดถูกนี่เอาให้หมดครับ เฮ้อ เคลียร์เอฟเฟกต์ เลเวล2ผ่านไปโอเคนี่ไง <laughs> เจอแล้วจำได้เลยเมื่อกี้ยังอ่านอยู่เลยครับว่าอะไรนะ monkey ใช่ไหมเอาทางไหนก่อนเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน หลังจากนี้คือต้องถ้าใช้ใช่ป่ะถ้าไม่เอาเมาส์ขึ้นนะ อ๋อไปไม่ได้ <coughs> ไปไม่ได้ไปได้ครับโอเคก็ต้อง อ๋อ เดี๋ยวอย่าพลาดกัน อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อคือเหมือนเอาสองแขนแบบประมาณว่า ไก่ไปสองแบบใช้สองมือจับไว้อะจับอิฐจับอีข้างบนไว้อะนะฮะประมาณนี้เลยมั้ง อันนี้ดาวไปข้างล่างจับได้ นะฮะอันนี้ก็น่าจะไปอย่างนี้ได้เลยเห็นเลยสองอันโอเค กลับทางนี้ <laughs> ไม่ตายพอ เอาขึ้นโอเค เร็วขึ้นโอเค สุดยอด โอเค แล้วไปไหนต่อดีอันนี้แล้วกันฮะ อันนี้เอาไว้หลังสุดแล้วกันมันง่ายมากเลย <laughs> โอเคอันนี้ก็โอเคช้าๆได้แต่ได้ชัวร์ใจเย็นเมื่อกี้เมาส์ออกจาก บล็อกแล้วนะทำไมไม่ออกล่ะ โอเค อันน่ะโอ้โห โอ้โหเนี่ยที่เขาบอกอะไรนะ วอกาโดวอกาโดมันเป็นกำแพงยังไงอะแบบนะ อ๋อกระโดดถึง ข้างบนนะ กระโดดเอ้า what <laughs> what เอาวอกาโดไอที่ผมอ่านเมื่อกี้ก็ถูกแล้วเด็กกำแพงเครื่องร่อนอ่ะมันกำแพงร่อนประมาณว่าอยู่ข้างๆอ่ะเหรอ อ่าฮะอยู่ข้างๆจริงด้วย ขึ้นได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะฮะโอเค ถึงได้ไงถึงเฉยเลย เฮ้ยอันนี้4บล็อก เดี๋ยวกลับ <laughs> ไม่ใช่กลับแบ็คหน้าสิโอเคผ่านแล้วนะฮะ อันนี้ก็กลับทางเดิม โอเค ไม่ล้มแล้วไม่ลงแล้วไม่ล่วง อ๋อเด็ดไม่ขึ้น <laughs> โอเคกับใจอันนี้ก็อะไรเนี่ยฮัลโหลวันนี้อาจจะขออภัยขอพูดแบบแปลกๆนะแบบเหมือนไม่ได้พูดนาน <laughs> มันไม่ได้พูดนานมากเลย you know คือยังทำเสียงบ้าๆบอได้อีกอะอยู่เด็ก <laughs> เจริญพรมากเลยตัวเองอะดูทำตัว อันนี้ก็น่าจะไปทางซ้ายก่อนนะฮะทางซ้ายแล้วค่อยขวานะผม โอเค จัดไปอันนี้แบบยอดละแมป จะหลับตาทำไมตึ๊ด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  ยังไงโอ้ได้อีกนะฮะโอเคจัดไป อย่างยาวแจมแจมแจมเดี๋ยวเลี้ยวขวากัน โอ้โห อ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ยไอ้ weather ใช่ไหม weather ใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดไอ้ที่ผมอ่านอันสุดท้ายเลยเนี่ย weather ลองกลับดิ กลับไม่กลับด้วยนะ <laughs> ไม่กลับด้วยนะ ผมผ่านไป3อันแล้วใช่ไหมโอเคงั้นการนี้สุดท้ายก็วิ่งไปยาวๆนะผมโอเคกดดูสวัสดีฮะ <laughs> สวัสดีเราเองยังบ้านี่อีกอะดูดิ นะฮะโอเคจะเลี้ยวขวาทำเลี้ยวซ้ายทำไม เมื่อกี้เผลอไปกดปุ่มนะเลี้ยวซ้ายเฉยเลยนะโอเคไม่น่าเล่นมากเลยนะโอเคตกเฉยเลยนะฮะผม <laughs> ไม่น่ากดเลยในวันวาเลนไทน์แล้ววันอังคารด้วยนะฮะวันวาเลนไทน์ อุ้ย อ้าว <laughs> ไม่ดูพื้นผ่านเฉยเลยผมโอเคงั้นก็ one level one checkpoint หนึ่ง level หนึ่ง checkpoint หนึ่ง checkpoint หนึ่งด่านใช่ไหมมีแค่อันนี้อันเดียวใช่ไหม โอ้โห <coughs> โอเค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  speed อันนี้โดดตามปกติห้ามกด control เด็ดขาดคือไม่เล่นนานจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่เล่นนานจริงๆใช่ไหมไม่ลงคลิปเลยด้วยซ้ำ โอเค อันน่าอันน่าอันน่าอัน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 น่า อันน่า เออ แวบโอเค อันนี้ก็มึนนะฮะ จำบ่ได้ จำได้เลยอันนี้ก็เอาไปข้างบน5บล็อกนะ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 อุ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไป5บล็อกอันนั้นข้างหน้าก็ดาวไป5บล็อกนะผม วิธีทุกด่านนะผมแบบ ใช้ถ้าทุกด่านใช้เข้ามาใช่ไหม user เคยเห็นอย่างนี้ใช่ไหมที่ผมเคยทำตอนที่เล่นเต้นไอเนี่ย40 jump เนี่ยอย่างนี้เลย ง่ายดิ <laughs> ง่ายดิ โอ้ย what เอ้าถูกด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมจะข้ามไปสีขาวไงอันเนี้ยสีขาวตรงอันเนี้ยเมื่อกี้ผมจะโดดไปนะอยู่ดีขึ้นมา โชคดีครับโชคดีโชคดีนะฮะอันนี้ก็อะไรเนี่ย โอ้ไบเนต เคลียร์เอฟเฟกโอ้โหผ่านเฉยนะครับผม <laughs> อันเนี้ยอะไรให้เลือกทางเหรอ มาว่าลองไปทางสี่บล็อกก่อนแล้วกันเอาอันยากก่อนอันยากก่อนแล้วค่อยไปง่ายนะครับ อันนี้ก็เจ็บปวดไม่เอาไม่ไป อันเนี้ย วนกันเหรอ อ๋อวนกันครับ อ๋อเนี่ยทางเนี้ยตรงเนี้ยกับช่องนี้ ทางเดียวกันนะฮะ ไอเนี้ย โอเคไปทางขวาครับ ตัน โอ้ my god คืออันนี้เขาวงกตใช่ไหมคือแบบให้หาเราหา pressure plate แบบ finish light นะฮะแบบ ผ่านเท่านะโอ้โห อันนี้ก็ อ๋อเมื่อกี้เราก็มาทางนี้ได้นี่ เอาแล้วไง สี่บล็อกโอเคทางมันตรงนี้นะครับผมโอเคเมื่อกี้เราก็เราไปทางขวาดู เฮ้ย โอ้ my god ตันไม่มีแล้วนะไม่มีทางไปแล้วนะผม ตัน แป๊บนึงกินน้ำลายก่อน กินน้ำลายทำไม no โอเคมาทางขวาแบบเป็นเขาวงกตใช่ไหม ประมาณเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ยทางเดียวกันปะ เดี๋ยว ทางเดียวกัน ทางเดียวกัน โอเคทางนี้ทางตันนะฮะ ไปทางโน้นดู แล้วก็ทางเนี้ย ตัน ตันเยอะจัง เรามาทางแบบโชคดีไม่มีเหรอแบบโชคดีโชคดีอ่ะโชคดีโชค แป๊บไปทางซ้ายครับจะดูทางนะฮะ จะดูทางไม่ใช่อะไร โอเคอันนี้อะไรอ๋อบล็อกล่องหนหนึ่งอัน แล้วก็แป๊บนะขอกลับไปดูก่อน ทางเดียวกันนะฮะอันนี้ทางเดียวกันนะฮะถ้าผมไปโผล่ตรงนั้นก็น่าจะใช่ตรงนี้ห้ามไปนะฮะทางเดียวกัน ชัดเจนครับตันโอเคอันนี้ตันนะฮะ มาอันนี้เดี๋ยววนไปเลย อุ้ยมึนด้วย อันนี้ เคลียร์เอฟเฟกต์ทางนู้น เดดแดงตายคิวโอ้โห speed โอ้โหครับนะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้มันไหนเจ็บ งั้นผมไปทางนี้ก่อนนะกัน แป๊บนะ ถ้าเลี้ยวขวาหัน <laughs> วน โอ้โห map นะ map ทำร้ายจิตใจผู้เล่นมาก อะไรเนี่ย อุ้ย ตกใจ ตกใจฮีโร่บาย นะฮะเป็นแบบอันนี้น่าจะไปทางที่ผมมาเมื่อกี้มั้ง นั่นไง เจริญพรมากอะ เอาจริงๆเลย ผมว่านะตรงนี้น่าจะตันอะอันนี้น่าจะตันเมื่อกี้ไปแล้ววนไปมาใช่ไหมรอนเนี้ย ไอ้ speed ด้วยให้ speed ด้วยโอ้โหซ้ายก่อนเลย มีขวาซ้ายอย่าวนแล้วกัน อย่าวนแล้วกันไม่เอานะ เดี๋ยว โอ้ไบเนต ไปทางขวาก็ได้ <laughs> ไปทางขวาก็ได้ไม่ว่ากัน ไปทางขวาก็ได้ ทางซ้ายแล้วตกนะไปทางขวาก็ได้นะ <coughs> โอ้โหสุดยอด อาจารย์จัดยอดมากเลยเดี๋ยวอยู่ดู <laughs> อยู่ดู what ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวใจเย็นดิพวกใจเย็นก่อนสิพวกเมื่อกี้ผมพลาดเองนะเมื่อกี้พลาดเองเมื่อกี้พลาดเองก็ไปทางขวานี่แหละ เฮ้ย คือไม่มีบอกใบ้เลยนะว่าทางไหนคือทางไปคือให้เราหาเองอ่ะ คือแบบ ยอด โอ้โหไบเนต เนี่ยของจริงไบเนตของจริงแล้วก็เคลียร์เอฟเฟกต์แล้วก็กระโดดไปแล้วก็ทางนี้3บล็อกแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ก็มึนหรืออะไร มึน แล้วก็กระโดดไป เฮ้ย finish oh my god you complete the map นะผม โอเค is your friend อ๋อ อะไรนะ secret คือผมไปทำอะไร เมื่อกี้ secret เมื่อกี้มันบอกว่า is your found all the secret นะครับผมก็ประมาณคุณได้พบความลับทั้งหมด เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้อยู่กับเราตลอดเวลาเหรอ เดี๋ยว เมื่อกี้อยู่กับเราตลอดเวลาเหรอเดี๋ยวผมก็กินนมกัน <laughs> มึนแล้วมึน แล้วทำไมต้องตอนจบด้วย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้อยู่กับเราตลอดเวลาเลย The King Tom left the game เมื่อกี้อยู่กับเราตลอดเวลาเหรอ <laughs> เมื่อกี้อยู่กับเราตลอดเวลาเหรออุ๊บ sorry อันไหนอะมานะ อ๋อ อันนี้ คือเมื่อกี้ คืออ่านเมื่อกี้ประมาณว่าคุณได้พบความลับทั้งหมดไหนอะ <laughs> ยังไม่มีบอก อีกแล้วมือนี่ชอบลั่นจังเลยคลิกเนี่ย โอ้โห สุดยอด โอเค ก็ see you ทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยในที่นี้ด้วยครับผม วันนี้ก็มาเล่นแบบ parkour ของThe King Tom นะผมก็BLOCKRUNNER นะผม ไม่มี The BLOCKRUNNER ปกตินะผม โอเค ก็ไม่ได้พูดห่างหายไปนาน วันนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้พูดนานนะผม <laughs> ไม่ได้พูดนานจริงๆนะผม คือแบบ คือลงวันจันทร์ที่แล้วใช่ป่ะ แล้วก็อยู่ดีมาพูดวันอาทิตย์นะฮะ ก็ประมาณว่า 5 วันไม่ได้พูดเลย <laughs> นะฮะดีก็มาวันนี้นะฮะ โอเค ก็จัดไปครับผม โอเค ก็ขอบคุณที่มารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าผม 3 2 1 วู้ฮู้